น้องเอ๋ยก่อนเคยให้สัญญาพี่ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆครับ
สวัสดีน้าหนวดค่ะ
สวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับณหน่วยเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได
ปลูกได้
้
ขยายเป็
ขยายเป็
น
น
แหมนั่งใต้ต้นมะเดื่ออย่างดีเลยนะคะ
ร่มดีครับตรงนี้
เริ่มเป็นร่มเป็นเงาแล้วเนาะน้าหนวดเนาะ
เริ่มเลยครับมีลำมะกอด้วยนะฮะ
<laughs>
นี่ลำมะกออันนี้มะเดื่อ
อยู่ข้างๆนะคะ
นะครับ
ลำมะกอก็เป็นร่มเงามะเดื่อก็เป็นร่มเงา
วันนี้มีข่าวคราวแวบๆมารู้สึกว่ามีคำถามมา
ใช่แล้วน้าหนวดค่ะ
ครับ
ท่ามกลางความแห้งแล้ง
ท่ามกลางความแห้งแล้ง
ท่ามกลางอากาศร้อน
อากาศร้อนอากาศหนาวนี่คือมากับความแล้งด้วย
ๆใช่แล้วมีคำถามว่า
นะครับที่ตามมา ถามว่า
ท่ามกลางอากาศร้อนและแล้งแบบนี้สามารถปลูกมะเดื่อฝรั่งได้ไหม และถ้าเป็นตออุทุมพรเนี่ยเขาจะทนแล้งทนร้อนได้ดีแค่ไหนคะ
พูดถึงเป็นคำถามที่ สุดยอดฮะดีมากๆเลยสำหรับคนที่คนก่อนที่จะปลูกเนี่ยเราต้องพอจะทราบตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง
ใช่ คือ บอกที่มาที่ไปของคำถามนิดนึงนะหนวด
จาก
คือพี่คนนี้เขาอยู่ภาคใต้
โอ้อยู่ปากใต้
แล้ว ใช่ แล้วประจวบคีรีขันธ์คือบริเวณที่พี่เขาอยู่มันร้อนแล้วก็แล้งมาก
เป็นคนใต้ ประจวบคีรีขันธ์เป็นประตูสู่ภาคใต้เลย
ใช่ แล้วดั้งเดิมคือพี่เขาเนี่ยชอบมะเดื่อฝรั่ง
นะครับ
เคยเอามะเดื่อฝรั่งที่เป็นแบบกิ่งตอนบ้างกิ่งชำบ้างไปปลูก
ไปปลูกแล้ว
ก็มันก็ไม่ไปไหนมาไหน มันอยู่ส่ำเก่า แล้วก็ใบร่วงอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ บำรุงแค่ไหนก็ได้แค่เดิม
ก็คือประมาณว่าไม่ตายแต่ว่าเขาไม่โต
ใช่ แล้วมีโอกาสที่ปอแบบว่าแถมต้นอุทุมพรเล็กๆไปให้ แกก็เลยไปเสียบเสริมอุทุมพรใส่ตามคลิปน้าหนวดน้าหนวดค่ะ
อ๋อก็เลย
แล้วปรากฏว่าต้นนั้นน่ะมันเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆแหม
อ๋อต้นนั้นมันก็เลยต่างจากต้นปกติธรรมดา
จุดประกาย ใช่ พี่ก็เลย โอ้ หรือว่าจะดีจริงๆ ดีจริงๆไหมเอ่ย อยากถามน้าหนวดดู
โอเคครับทีนี้มาทีละขั้นตอนก่อนนะฮะข้อแรกก่อนเลยเนี่ยถามว่ามะเดื่อฝรั่งที่เป็นตอของมะเดื่อปกติเนี่ยถามว่าดีไหม
ค่ะ ค่ะ
ดีอยู่แล้วฮะ คือไม้ถ้ามีรากเนี่ยดีอยู่แล้ว
อืม
แต่ด้วยสภาพอากาศนะครับด้วยสภาพอากาศด้วย หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะครับมันทำให้การปรับตัวของไม้เนี่ยบางทีเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ 100%
ค่ะ
นะครับซึ่งเนี่ยมันจะเป็นข้อดีของไม้ไทยที่มันเป็นไม้
ดั้งเดิมพื้นถิ่น
ดั้งเดิมอยู่แล้ว ซึ่งเขาปรับตัวตั้งไว้อยู่แล้ว
ใช่
นะครับถ้าเปรียบกับคนก็เหมือนกับมนุษย์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราไปอยู่ในที่ที่อากาศหนาว
ยุโรป
ไปอยู่แถว ขั้วโลกเหนือเนี่ย
เราก็อยู่ไม่ได้
เราเคยอยู่ร้อนๆแบบนี้เราไปอยู่เสร็จปุ๊บเนี่ยการปรับตัวเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาแน่นอน
ค่ะ
นะครับหรือแม้ว่าเราไปอยู่จนเราอยู่ที่นั่นนานๆแต่เราก็ไม่สามารถจะปรับตัวก็ได้ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยคนในพื้นที่
ค่ะ
นะครับ ส่วนตอของอุทุมพรเนี่ยนะฮะถ้าสมมติว่าเราปลูกเนี่ยผมต้องแยกเป็น2อย่างก่อนก็คือ1ต้นมะเดื่อฝรั่งที่เราเสียบ
ค่ะ
เสร็จแล้วแล้วเรานำไปปลูกลงในพื้นที่
ค่ะ
กับ2ปลูกตอตั้งไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ค่อยๆตัดแล้วก็เอากิ่งมะเดื่อมาเสียบใส่ทีหลัง
เสียบ ทีหลัง ค่ะ
มันจะมีความแตกต่างกันอยู่2อย่าง
อืม
นะครับ ในกรณีที่เราจะเอามะเดื่ออุทุมพรที่เสียบใส่ตอของมะเดื่อฝรั่งแล้วเนี่ยไปปลูก
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ที่แห้งแล้ง นะครับหรือว่าในพื้นที่ที่ฝนตกชุกถามว่าทำได้ไหมทำได้
อืม
แต่ ในระยะเวลานะครับ ปีแรกเนี่ย คุณทำยังไงก็ได้เนี่ยอย่าให้ไม้เนี่ยขาดน้ำหรือว่าน้ำท่วมจนจมเขาเลย
อา คือบำรุงให้เขาเอาตัวรอดก่อน
เอาให้เขาคือต้องช่วยเขาก่อน
รอดในชีวิตปีแรกก่อน
ปีแรกเนี่ยเปรียบเสมือนเขายังเป็นเด็ก
<chuckles> เบบี๋
ใช่เขายังช่วยเหลือตัวเองได้ไม่
อา
100% ถามว่าเขาช่วยตัวเองได้ไหมพอได้อยู่
ค่ะ เขาเกิดมาแล้วเขาก็สู้อยู่
เขาสู้อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ถ้าผ่านระยะเวลา1ปีผ่านไปแล้วพอรากเขาขยายได้เองแล้วปุ๊บเนี่ย
อา
อันนี้ก็คือผ่านเลย
อืม
นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าปีเดียวบางทีอาจจะ2ปีก็แล้วแต่พื้นที่นะฮะ
ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่แต่ถ้าเรารู้สึกว่าไม้ของเราเนี่ยมันต้นลำต้นมันขยายแล้วยอดมันไปได้ของมันเองแล้วนั่นหมายความว่าระบบรากของเขาเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว
อา อ๋อ
นะครับนี่คือข้อที่1นะฮะ2ก็คือถ้าเราปลูกตออุทุมพรไว้อันนี้จะง่ายหน่อย
ค่ะ ง่ายหน่อย
เพราะการปลูกตอทิ้งไว้ก็เหมือนกับเราปลูกไม้ป่าไว้เฉย
ค่ะ
ถ้าเขาตายก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้เสียบไม่ได้อะไรไป
ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้พอเราปลูกตอตั้งไว้ปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ดูว่าในเขตพื้นที่เนี้ยตอมันอยู่ได้ไหม
ค่ะ
ถ้าตออยู่ได้ปุ๊บเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าเราเสียบมะเดื่อฝรั่งไป มันก็ไม่เป็นไรเพราะปกติของเขาอยู่ได้อยู่แล้ว
คือรากฐานถ้าแข็งแรงแล้ว อยู่ได้แล้วเนี่ย ต่อยอดได้สบายเลยเออ
ได้สบายเลยครับ
เหมือนต้นนี้ไหมน้าหนวดขา
เนี่ย นี่ต้นนี้มันก็เหมือนกัน
ต้นนี้ก็คือปลูกตอตั้งเอาไว้ก่อนกี่ปีคะถึงมาเสียบ?
ต้นนี้ผมปลูกต่อไว้ปีกว่าๆนะฮะปีกว่าๆแล้วทีนี้เราก็เสียบเพราะมันโตได้เร็วมากนะครับ
อืม ก็มาเสียบแล้ว โอ้
ถ้ายิ่งถ้าเราปลูกช่วงก่อนฝน
ค่ะ
เราปลูกสักประมาณเดือน ปลูกเดือนเมษากุมภาเมษาเนี่ยสามารถที่ปลูกได้แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าส่วนมากเนี่ยคนเนี่ยจะไม่ค่อยปลูก
ปลูกตอนฝนทีเดียว
ส่วนมากเขาจะปลูกตอนฝน
แล้วมันก็สำลักน้ำ
การปลูกตอนฝนเนี่ยก็รากก็ยังอ่อนอยู่ไง
ค่ะ
พอโดนน้ำเยอะๆปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้รากเปื่อยได้
เขาก็ ตุย
แต่ถ้าเราปลูกก่อนฝนแล้วรดน้ำดีๆเนี่ย
ค่ะ
รากก็เริ่มแผ่พอดีพอฝนมาก็รับกับน้ำได้เลย
โอ้โฮ เป็นจังหวะที่ดีเหมาะเจาะแล้ว เพราะว่าผ่านประสบการณ์ตรงมาแล้วจากน้าหนวด
ใช่
เพราะน้าหนวดก็เคยปลูกหน้าฝน
ใช่ผม
แล้วทีนี้มันก็ สำลักน้ำ
ถูกต้องผมปลูกมาหมดแล้ว ผมเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่ผมไม่ได้วอรี่ว่าผมไม่ได้หลักวิชาการว่าผมจะปลูกก่อนฝนหน้าฝนกลางฝน
ค่ะ
คือผมพร้อมตอนไหนถ้าผมมีน้ำลดเนี่ย ผมก็ปลูก
ค่ะ
เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราปลูกตอเนี่ยไว้ในที่ที่แล้งจัดๆนะ
ค่ะ
แต่เรามีน้ำลดให้เขาเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ตาย
ค่ะ ค่ะ
พอเราปลูกทิ้งไว้เสร็จทีเนี้ยพอหลังจาก1 ปีผ่านไป2 ปีผ่านไปตอพวกนี้มันก็เจริญเติบโตได้เองแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็ไม่ต้องไปบำรุงอะไรเขาแล้วเขาหากินเอง
เสียบเลยทีนี้
ดูต้นนู้นเห็นไหมฮะต้นใหญ่มาก
ต้นนี้ก็ใหญ่นี่แหละ
ต้นนี้ก็ใหญ่ต้นนู้นยังไม่เสียบไงแต่ต้นนี้เสียบแล้วมันจะมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
3-4 ต้นที่ผมเสียบตั้งไว้แล้ว
พาไปดูไหมคะ
ไปดูอะไรฮะ
พาไปดูต้นที่ปลูกตั้งไว้ยังไม่ได้เสียบไหมคะ
เอาไปดูได้ไป
โอเคค่ะไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
แสดง
นี่
ต้นนี้ก็รุ่นเดียวกันกับต้นเมื่อกี้
รุ่นเดียวกันต้นนี้อายุประมาณ
ตอใหญ่กว่า
เกือบ2 ปีอะฮะ
นี่
เนี่ย ประมาณ
ต้นนี้น้าหนวดจะเสียบไหมเนี่ย
เฉลี่ยว่าประมาณ2 ปีได้อยู่ตอนเนี้ย ก็ดูก่อนฮะดูก่อนถ้าสมมุติว่าผมจะเสียบเนี่ยผมก็คงต้องตัดก่อน
ค่ะ แล้วก็ให้เขาแตกกิ่งใหม่มาก่อน
ให้เขาแตกกิ่งใหม่แล้วเราเสียบใส่กิ่งใหม่จะดีกว่า นะครับ แบบเนี้ยเนี่ยเหมือนตอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยตอเป็นแบบนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยแม้แต่เราเสียบไปแล้วพอเป็นมะเดื่อฝรั่งแล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรเลย
ประมาณ2ปีโตได้ขนาดนี้แล้ว
ได้ขนาดนี้
ไม่ได้รดน้ำอะไรเท่าไหร่เลย
อันนี้มันต้องแล้วแต่ความสมบูรณ์ของดินของพื้นที่ด้วยนะ
แต่ดินตรงนี้ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ <laughs> เอามากี้หินแห่นี่
มันไม่ได้สมบูรณ์แบบว่า
เอาดูนะคะเนี่ย
แต่มันก็ยังอยู่ในบนโคกอันนั้นอยู่นะครับ คือหลักๆนะก็คือให้ผ่านปีแรกไปให้ได้ก่อน
ใช่ใช่
ถ้าผ่านปีแรกไปได้เสร็จปุ๊บเนี่ยปีที่2เขาจะเลี้ยงตัวของเขาเองได้ไม้พวกนี้มันเป็นไม้สะเทินน้ำสะเทินบกอยู่แล้ว
พอจำได้ต้นนี้น่ะดั้งเดิมเนี่ยมันขึ้นมาแอบอิงอยู่กับแบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่ใช่
เพราะว่ามันมากับกอแบล็คเบอร์รี่
และแบล็คเบอร์รี่ก็หายไปแล้วอ๋อนี่ไงแบล็คเบอร์รี่
เนี่ยแบล็คเบอร์รี่เหลือกระจึ้งหนึ่ง ไม่ใช่อันนั้นมายาลาบนะหนวด
อ๋อนี่แบล็คยาลาบนะฮะ
ค่ะ แล้วทีนี้สรุปก็คือมะเดื่อฝรั่งชนะแบล็คเบอร์รี่นะคะ
นี่แบล็คเบอร์รี่ยังอยู่ดิ นี่
แบล็คเบอร์รี่ก็เลยอยู่แค่นี้เองนะคะ
เห็นไหมฮะ แต่ก่อนนะคือปลูกแบล็คเบอร์รี่แล้วเพิ่นก็แอบอิงอยู่ในกับแบล็คเบอร์รี่
ใช่
เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นก็หลักการก็ไม่มีอะไรมากมายเลยถ้าสมมติว่าเราจะปลูกในพื้นที่ที่แห้งแล้งหรือว่าน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เราก็มีให้เลือก2วิธีวิธีแรกก็คือ เอาต้นที่เสียบแล้วเนี่ยไปลงปลูกแต่ต้องดูแลเขา
ไปลง ค่ะ ในช่วงปีแรก
ในช่วงปีแรก
ให้ดีๆก่อน
ให้ดีก่อนนะครับแล้วถ้าผ่านปีที่2ไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะค่อนข้างเจริญเติบโตได้ดียิ่งถ้าเรามีน้ำเนี่ยนะสมมุติว่ามันอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งก็จริงแต่ว่าเรามีน้ำลดตลอดเนี่ย
แต่เรา ลดได้
เราไม่ต้องห่วงเลย
ใช่
นะครับนี่ต้นนี้นะฮะ
แบบที่2ก็คือปลูกตอตั้งเอาไว้ก่อน
ปลูกตอตั้งไว้ก่อน
แล้วก็มาตัดเสียบทีหลัง
แล้วก็ตัดเสียบทีหลังเอามาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้อยู่ริมรั้วหมดเลยฮะ
ง่ายๆนะคะ
ตรงนี้ผมเริ่มเคลียร์เพราะว่ามีลูกค้าก็เอาหม่อนออกไปหมดแล้วมันก็เลยโล่งๆนะครับนี่ต้นนี้ก็เหมือนกัน นะครับ เนี่ยต้นนี้ก็กลายเป็นไม้ป่าแต่ว่าตรงนี้พอดีมันล่มนะตรงนี้เขาเพิ่งเบิกป่าออกนิดนึง ก็เลยเพิ่งได้แดดมาจริงๆแล้วเขาจะเป็นลูกในข้างบนเป็นลูกนะ
แล้วนกก็ชอบมากนะคะ
ใช่ ทีนี้มาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ ต้นนี้น่าสงสารมากเลยนะ ต้นนี้เนี่ยเป็นไม้ที่มันต้นโตมาตอนแรกผมว่าจะไม่เสียบว่าจะไว้เป็นตออุทุมพรทีนี้ผมก็เลยตัดเสร็จแล้วก็ปล่อยให้กิ่งเขาขึ้นมา2กิ่ง แล้วผมก็เสียบใส่กิ่งใหม่เนี่ยแหละ
อ๋อ
เนี่ยแผลสมานดีมากเลยผมมาดูสวยมากต้นนี้
สวยค่ะ สวย
เนี่ยก็มันไม่มีหลักเกณฑ์อะไรมากมายหรอกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นตอของอุทุมพรเนี่ยเราสามารถที่จะปลูก ตั้งไว้ได้เลยปลูกตอไว้ก่อนก็ได้
ค่ะ ปลูกตอไว้รอเธอ
ปลูกตอไว้ก่อนหรือถ้าไม่ปลูกตอไว้ก่อนก็สามารถที่จะปลูกต้นที่เป็นติดตาเสียบยอดเลยก็ได้
ค่ะ แต่บำรุงปีแรกให้ดีๆ
ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงปีแรกเราดูแลเขาดีขนาดไหน
ค่ะ
ถ้าดูแลดีไม่มีปัญหาอันนี้นะฮะอันนี้เท่าจากประสบการณ์นะแต่ก็ไม่ได้มีหลักวิทยาศาสตร์อะไรมากมายนะครับมันเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ ไม่มี
เกณฑ์ง่ายๆใช่
หลักการทดสอบทดลองด้วยประสบการณ์ตรงทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ฮะเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งไป
ไปอีกนะคะโอเคค่ะ
ไปดูอีกต้น ฟริง นี่มาดูต้นนี้
อุ๊ยบริเวณนี้แล้งมากนะหนวด
ต้นนี้ก็คือ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ แถวนี้เนี่ยก็คือ
ถ้า
ผมให้ดูดินว่า เป็นฝุ่นเลยนะครับ
แล้งมากนะคะ บริเวณนี้
แรงแล้วที่เห็นเป็นหลุมเป็นหลุมเนี่ยก็คือไม้ขุดล้อมที่น้าหนวดขุด แล้วก็
ขุดออกไปย้ายไป
เอาไปปลูก ขุดแล้วก็เอาไปขายเอาไปปลูก <laughs> นะก็คือเว้นต้นนี้ไว้ต้นหนึ่งเพราะว่า
<laughs> ค่ะ
ต้นนี้มันเป็น
ตัวอย่างต้นตัวอย่างที่
ใช่ใช่
สะเทินแล้งรออยู่ตรงนี้
ใช่เราต้องเก็บไว้แล้วไม่ได้รดน้ำเลยนะพี่ดูนะ
ไม่มีนะคะ นี่ตออุทุมพรนะคะ นี่ใบอุทุมพรก็ยังงอกๆนะ
นี่ดู เนี่ยไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยนะ
แต่รากเขาไปได้แล้วเนาะนะหนวดเนาะ
ลากไปได้แล้วแบบนี้ก็คือลากเข้าหากินอะไรของเขาได้
ดูดิเหมือนเป็นลูกชังเลยนะหนวดขา
เทียบดู อยู่กันคนละฟากฝั่งสะพาน
<laughs> ลูกรักนะคะ ลูกรักฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้เขียวชอุ่มนะคะ มีระบบสปริงเกอร์ให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ฮะ
อันนี้ลูกชังนะคะ อยู่ฝั่งนี้ <laughs> ลูกรักลูกชัง
เนี่ยแล้ว เริ่มออกลูกแล้วเห็นไหมออกผลแล้ว
แต่ลูกชังเขาก็สู้ของเขา เพราะเขาเป็นตออุทุมพรนะคะ
คือไม้เนี่ยเวลาเราปลูกเนี่ยเริ่มออกผลแล้วฮะอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้นเขาใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆนะแต่ทีเนี้ยเวลา
ค่ะ
ใครช่วงนั้นนะช่วงที่เขาอยากได้กิ่งกันนะผมก็เลยตัดจริงๆแล้วสูง
คือนั่นเหมือนโหดมาก
โอ้โห สูงแล้วเราก็ตัด
ขุดขายบ้าง ตัดขายบ้างนะคะ
ไม่คือเราทำให้มันเป็นงานไงเราทำให้มันเป็นงาน
เป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัว
ใช่ ทีนี้พอถึงช่วงที่เข้าหน้าแล้งแบบเนี้ยคือต่อให้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะแบบเนี้ย
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยเขาคือปล่อยไว้เลย
แต่น้าหนวดก็มาฉีดพ่น สารป้องกัน
แมลง
แมลง
อันนี้สำคัญนะฮะสำคัญตัวนึงโอ้โหพูดมาตอนแรกผมคิดไว้แล้วเหมือนกันคือหลักสำคัญก็คือให้เราต้องป้องกันระวังแต่เฉพาะแมลงเพราะว่า
แมลง น้าหนวดก็จะใช้พวกสาร
ผมใช้สารสะเดากับสาร
สารสะเดา
มันเป็น มันเป็นสารสมุนไพรอะไรต่างๆนี่แหละ
สมุนไพรรวม
สมุนไพรใช่สมุนไพรรวม นะเราก็มาฉีดพ่นลงไปเพื่อป้องกันหนอนป้องกันแมลงป้องกันหนอนเจาะโคนอะไรแบบเนี้ย
ใบก็เลยสวยชอุ่มชุ่มชื้นนะคะ
ใบสวยใช่
ทั้งๆที่ข้างล่างเนี่ยไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรแล้วนะพี่นะ
ใช่ฮะโอ้นี่ก็
ทนแล้งพี่ทนแล้งแต่หลักๆคือเราต้องดูแลใบเขาเราจะได้ผลผลิต
ใช่ นี่ก็คือเขาสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้แล้วนะฮะตอก็
ค่ะ
เท่ากับประมาณแขนของเด็กได้นะครับตอเท่ากับแขนเด็กได้
ค่ะ อา
เนี่ยขนาดตอของอุทุมพรเองกิ่งของอุทุมพรขึ้นมาเนี่ยก็จะสู้เขาไม่ได้แล้วตอนนี้
ไม่ได้แล้ว แต่เราก็ขยันรีดออกหน่อยเพื่อความสวยงาม
ใช่อ่ะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์
ใช่ ตอบคำถามแบบเห็นภาพชัดเจนมากนะหนวดต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
นะครับกับพี่ๆหลายๆท่าน
นี่เห็นความแล้งไปเต็ม
ครับผมด้วยความยินดีมากเลยนะครับถ้าสมมตินี่ตรงนี้ผมก็จะไถเสร็จแล้วก็เอาอุทุมพรลงใหม่อีก
ๆค่ะ
ไม่รู้ไถจะไถเข้าหรือเปล่าว่ามันมีแต่หญ้านะ
ค่ะ ต้องรีบเคลียร์หญ้าให้รถไถก่อน
ใช่แล้วเราก็จะทำเป็นแปลงอุทุมพรปลูกอุทุมพรไว้
ค่ะ
นะครับพอ เจริญเติบโตเราก็มีทั้งต้นที่ให้อยู่ในแปลงเลยก็คือเราจะเสียบคาแปลงหรือบางต้นเราก็จะถอนไปแล้วก็ไปเสียบใส่กระถางไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้มันก็ต่อไปมันก็จะสามารถที่จะต่อยอดสมมุติว่าพี่ๆน้องๆแบบผ่านไปผ่านมานครพนมแต่ให้น้าหนวดทำให้มันอันนั้นก่อนนะ
ค่ะ
สักพักหนึ่งผ่านไปผ่านมาแวะสามารถแวะมาชมได้
ตอนนี้ใครแวะมาเนี่ยได้กินผู้ละครึ่งหน่วย
พูดละครึ่งหน่วยแต่ว่ามาทุกวันเลยเนี่ยแต่ส่วนมากจะเป็นคนรู้จักกัน
<laughs> ค่ะ
พี่ๆน้องๆใกล้ๆนะไม่ใช่คนไกลๆนะ
อากาศดีไงช่วงนี้หน้าหนาวค่ะ
ใช่ นะครับแต่ว่าน้าหนวดก็ไม่ได้เปิดเป็นสวนอะไรมากมายหรอกนะครับก็คือเราทำเฉพาะที่เราสับ
ค่ะ มันเหมือนสถานีวิจัยส่วนตัวนะหนวด
ส่วนทั่วนะผมเป็นเกษตรนอกโรงเรียนแล้วทีนี้เราทำคนเดียวไงเพราะมีโกะเนี่ยเขาก็งานของเขาก็จะไม่เหมือนกับงานของผม
<laughs> ค่ะ งานโกะนี่คืองานแพ็คนะคะ
แพ็ค
แล้วก็ดูแลบ้านดูแลลูกหลักๆนะคะ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยไปดูหม่อนกันอีกตอนนี้หม่อนเริ่มแตกตาแตกยอดออกมาแล้วเอาละครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ
อา พอดีค่ะพอดี
ก็ถ้าสมมติว่าอยากเสริมเพิ่มเติมอะไรเนี่ยนะครับหรือว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาอะไรยังไงเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ
สอบถามมาได้
สอบถามมาได้
ทั้งทางแชตของเพจแล้วก็ทาง LINE นะคะของสวน
หรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้
คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลย
ใต้โพสต์ก็ได้นะครับ
ถ้ามีโอกาสนะหนวดจะตอบเป็นคลิปให้แบบนี้เลย
ใช่นะฮะ
ก็จะมีตัวอย่างให้ดูด้วย
ครับหรือว่าจะสอบถามมาได้ที่โทรหรือ
ค่ะ
ID LINE ที่ 095-432-1434
ค่ะ
นะครับ 095-432-1434 หรือไปที่เพจมันบรีเขาตาเที่ยงนครพนมได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนตะกี้ไปขุดล้อมแล้วก็เอาลงไปปลูกกระถางอยู่ตอนนี้น่ะยังไม่เสร็จนะครับโกเขามีคำถามซะก่อนแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลน
ค่ะ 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 ค่ะ
ช่องพี่เอ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ช่องพี่น้อยน้อยทำสวนแล้วก็ช่องเกษตรกรชาวบ้านนะครับแล้วเจอกันนะหนวดใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณน้าหนวดด้วยค่ะ
ก่อนจากกัน
นี่คุโรมิสุนะคะ อยู่ท่ามกลางความแห้งแล้ง